<laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาลูกสาวไป ตรวจหาโควิดนะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่า เราไม่ได้ ติดโควิดหรืออะไร เพียงแค่ไปตรวจเพื่อความมั่นใจเท่านั้นเอง เพราะว่าเราจะไปเอ่อ งาน เลี้ยงกับครอบครัวของเพื่อนๆของแฟน ก็เลยจะพากันไปตรวจ แอนก็ไปตรวจมาแล้ว
Det er testet.
รอผลตรวจอยู่ แฟนก็ตรวจอยู่ทุกอาทิตย์อยู่แล้ว ลูกชายคนเล็กก็อยู่กับแอนทุกวันที่บ้าน ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
Jeg kan ikke pind
กำลังพากันขับรถไปค่ะ แฟนจะเลี้ยวไปผิดทางค่ะ เมื่อวานก็ลืม บัตร ประจำตัวของแอน เราต้องรีบขับรถกลับมาเอาอีก เกือบจะไปไม่ทัน แต่พอไปถึงก็สแกนบัตรประชาชนแล้วก็เข้าแถวไป ตรวจ ของแอนจะตรวจแบบ ไม้ เอ่ม หย่อนลงไปในลำคอค่ะ แล้วก็ กวาดกวาดกวาดเอา เยื่อ ที่อยู่ในลำคอไปตรวจ นั่งดูข่าวเมื่อวาน เห็นว่า เขากำลังจะ มี การตรวจแบบใหม่ออกมาให้นักเรียนตรวจได้เอง เหมือนเป็นไม้คอตตอนบัดแล้วก็จิ้มจิ้ม ลงไปในจมูก เข้าไปในจมูก แต่ต้องตรวจ ทุกๆ สองถึงสามชั่วโมง ต่อวันอะไรยังไงอะแอนก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มาถึงแล้วค่ะ
Du er med her.
อืมเดี๋ยวแอนพาลูก ไปตรวจก่อน
Held og lykke I to.
อืม
Meget nervøs.
Nervøs. Nej, det skal du ikke. Det skal du ikke. น้องบอกน้องกังวลจัง กังวลอะไรลูก ไม่ได้ขึ้นเขียงผ่าตัดสักหน่อย
เออ Vi er her, hvor. Oh.
ระหว่างทางนะคะ
Vi Øh.
สถานที่ตรวจก็ง่ายๆ สบายๆ ไม่มีอะไรมากมาย
Okay.
แต่ก็จะมีป้ายบอก
Vi er snart.
แล้วก็
Uh.
ที่กั้นทางเดินเข้าไป
Nej, nej, nej.
น้องได้ เวลาตรวจ
Men jeg kan blive testet nede i halsen.
สิบ เอ็ดโมงยี่สิบนาทีค่ะ
Så ja. Jeg glæder mig ikke.
ใส่หน้ากากก่อน แม่ใส่หน้ากากก่อน ต้องใส่หน้ากาก ต้องใส่หน้ากากนะคะ ขอตัวพาลูกสาวไปเทสก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ
Okay. Vi er her snart.
ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะคะ มาดาม เดนมาร์กค่ะ
Jeg ved ikke lige, hvor mange gange jeg har sagt, vi er her.